โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับอันนี้ก็อยู่กับรายการ Licky Gamer ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า นะครับ อ่า คลิปนี้ผมจะไม่ขอตัดต่อก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยาวครับ ขี้เกียจเซฟ โอเคครับ เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ อ่า ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แต่ว่าตัวเต็มมันยังไม่มาครับ เดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับ ในคลิปหน้า โอเคครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมี monster เพิ่มเข้ามาอยู่นะครับ ประมาณ สี่ตัวนะครับ ใช่ใช่ไหมวะ น่าจะสี่ตัวครับ monster ที่เพิ่มเพิ่มเข้ามา อ่า แต่ตัวนี้คือ shulker ครับ อ่า ซึ่งตัวนี้ก็แปะชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ อ่า ภาษาอังกฤษไม่บอก อ่า ซึ่งสองตัวนี้จะเหมือนกันเลยนะครับ แค่ใส่ชุดคนละสีเฉยๆนะครับ ตัวต่อไปก็คือทูตนะครับ อ่า ส่วนเตียงที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีหลายสีหลายหลากครับ ซึ่งนี่คือบล็อกที่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนพวกนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ อ่า ซึ่งมันสามารถถือสองมือได้ด้วยครับ แน่ ส่วนพวกนี้ครับคือกระเป๋าครับ ซึ่งกระเป๋าก็มีหลายสีครับ อ่า เอาโอเค เดี๋ยวลองเอาใส่เลยดีกว่าครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นโหมด Survival ดูครับ อ่า ถึงเวลาขุดขุดกระเป๋าเนี่ยครับ ให้ให้คุณใช้ pickaxe diamond เท่านั้นครับ อ่า คุณคุณอย่าไปแปลกใจครับว่าของคุณจะหาครับ ซึ่งมันจะอยู่ในนี้ครับ นี่เลยครับ โอเคครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมครับ